เวลาที่ปูตั้งเป้าอ่ะปูจะเลือกทำอะไรที่มันจะได้เงินถึงเป้าของปู
หรือเปล่านะ
ปูเคยพลาดนะสำหรับการตั้งเป้าหมายโฟกัสกับเป้าที่ใหญ่เป้าเล็กๆที่เราสำเร็จในทุกวันอ่ะเราไม่ได้ยินดีกับมันเพราะเรามุ่งไปที่เป้าใหญ่
ของสุขภาพไม่มีความสำเร็จไหนนะคะที่จะอยู่ในร่างกายที่เจ็บป่วยได้
ปูจะไปแล้วนะปูไม่รอแล้วถ้าไม่ได้ก็ภาษามือภาษากายแล้วกันนะนี่มันมีทำเค้กแต่งงานเนาะปูก็เลยมาทำเค้กแต่งงานไปให้ด้วยเนาะเผื่อใครที่แบบยังไม่ได้ดูหรือว่าเฮ้ยอยากจะลองทำเค้กแต่งงานแบบนี้เนาะก็สามารถทำได้
ระหว่างที่เรามาเมาท์มอยเรื่องการตั้งเป้าในปี 2022 นี้นะคะก็เลยมาปาดทีไปให้ดูด้วยนะทีนี้ว่า
ไม่อารมณ์ประมาณว่าไลฟ์ด้วยก็ได้งานด้วยนะแล้วก็ไลฟ์ด้วยก็ได้ไอเดียด้วยแบบนี้
ได้แบบว่าได้ไอเดียในการไปตั้งเป้าไม่รู้ว่าใครตั้งเป้าเหมือนกับเราหรือเปล่านะคะหรือว่ามีไอเดียในการตั้งเป้าหมายอย่างไรในปี 2022 อย่างเงี้ยก็สามารถแชร์กันมาได้ด้วยนะว่าแต่ละคนตั้งเป้าอย่างไรนะคะ
เดี๋ยวปุ้ยให้พี่มิลินแชร์เลยละกันว่าการตั้งเป้าเราตั้งเป้ายังไงเนาะในขณะเดียวกันเราก็จะทำเค้กไปด้วย มีทั้งหมด6ด้าน
ใช่ก็คือส่วนใหญ่อะบางคนเขาตั้งเป้าอยู่แค่แบบโฟกัสกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราลองไป search ดูหรือว่าหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งเป้านะคะก็จะรู้ว่าคือส่วนใหญ่อะเขาตั้งเป้ากันอยู่ที่คือถ้าอยากจะสมดุลชีวิตให้มันได้ทุกๆด้านอะ
น้องก้าวงงน้องก้าวงง
มันก็จะมีอยู่ประมาณ6ด้านด้วยกันนะ
ส่วนมากก็งานเรื่องเงินที่คนส่วนมากจะโฟกัสกันถูกไหม แต่มันยังมีอีกทั้งหมดกี่ด้านอ่ะทั้งหมด6ด้านมีด้านอะไรอีกอยากให้พี่มิลินบอก
มันก็มีทั้งในเรื่องของการงานการเงินมีเรื่องของสุขภาพมีเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะคะแล้วก็มีในเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไร
ช่วยเหลือสังคมเนาะ
เรื่องของสังคมเป็นการแบ่งปันเป็นการช่วยเหลือซึ่งข้อนี้หลายคนคิดว่าเราต้องประสบความสำเร็จก่อนเราถึงจะไปทำซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันสามารถ
มันจริงไหม มันสามารถแบบ
ทำไป
balance กันได้จริงไหม
การตั้งเป้าหมายข้อแรกก็คือเรื่องการงานกับเรื่องการเงินซึ่งข้อนี้นะคะมิลินรวมเข้าไว้ด้วยกันแล้วก็เป็นข้อที่แบบ 80-90% เลยนะคะทุกคนโฟกัสที่ตรงนี้เลยเพราะเข้าใจว่าถ้าการงานการเงินเราโอเคด้านอื่นๆนะทั้งหมดด้านอื่นๆที่เหลือจะตามมาแต่ทีนี้ว่า มันจะตามมาจริงไหม จริงไหมคือทีนี้ต้องมาดูว่าแล้วถ้ามันตามมาภายหลังจากที่เราสำเร็จแล้วอะความสำเร็จเนี้ยยังจะมีความหมายอยู่หรือเปล่าอย่างเช่นนะในเรื่องของสุขภาพถ้าเราอะไปโฟกัสที่หลังอะ เราป่วยแต่เรามีเงิน แบบมหาศาลอย่างเงี้ยเราจะมีความสุขจริงหรือเปล่านะ
ต้องเวทต้องชั่งน้ำหนักเรานะ
เวลาที่แบบว่าเราตั้งเป้าหมายอย่างเงี้ยคือเป้าหมายเป็นในเรื่องของตัวเลขเป้าหมายเป็นในเรื่องของยอดทีนี้เราก็ต้องมาดูแล้วว่ายอดที่เราอยากจะได้หรือว่ายอดที่เราอยากจะพัฒนาขึ้นไปอ่ะ improve ขึ้นไปมันเป็นยอดที่เท่าไหร่แล้วทีเนี้ยว่าพอได้ยอดมาแล้วทีเนี้ยเราก็ต้องมาดูว่าในแต่ละ quarter อย่างเงี้ยแต่ละเดือนแต่ละ ช่วงอย่างเงี้ยเราอ่ะจะ ต้องให้ได้ยอดที่เท่าไหร่นะถ้าเกิดว่าในเรื่องของการตั้งเป้าหมายของสำหรับใครที่มีกิจการของตัวเองมีในเรื่องของแบบ มีบริษัทหรือว่ามีอย่างเราเนี้ยเราเป็นร้าน เราก็จะมีการตั้งเป้าหมายทั้งในแง่ของเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องงาน
แล้วก็ ใช่
ทีเนี้ยการงานอ่ะมันเป็นในเรื่องของ career ไง career มันเป็น อาชีพซึ่งเวลาที่พอเราได้ตัวเลขมาแล้วเรามาดูว่าโอเคเราทำอันนี้อยู่นะรายได้มันเท่านี้แล้วเราจะบิดอย่างไรทีนี้คือการตั้งเป้าหมายมันคืออย่างนี้คือเราทำไหวหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งเราจะขายได้หรือเปล่าเราต้องไปขายที่ไหนเราต้องทำอย่างไรทีนี้มันจะนำมาซึ่งวิธีการนะคะพอวิธีการเข้ามาแล้วมันก็จะ
อ่ะ ใช่
เกิดการลงมือทำพอลงมือทำนะมันก็จะไปถึงสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้แต่ในกรณีที่เราไม่มีเป้าเลยอ่ะ
อ่า
มันจะเหมือนกับการใช้ชีวิตไปวันๆอย่างนี้ถูกไหมคือหมายถึงว่าเราก็ทำเค้กไปรับได้ก็รับรับไม่ได้เราก็
ใช่ ไม่รับ
ไม่ได้คิดอะไรต่อ
เราไม่ได้ก็บ่นมาทั้งหมด1 2 3 4ก้อนละกูมีเค้กทั้งหมด6ก้อนวันนี้กูทำเค้ก20 ปอนด์20 ปอนด์นะทุกคน แล้วดูนะว่าเราใช้เวลาเท่าไหร่อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในการเลือกของกูด้วยว่าเวลาที่กูตั้งเป้าอ่ะกูจะเลือกทำอะไรที่มันจะได้เงินถึงเป้าของกู
เรื่องที่สองค่ะนะคะก็คือเรื่องของสุขภาพเรื่องของร่างกายเรื่องของสุขภาพนี่แหละซึ่งต้องบอกว่าจริงๆอ่ะหลายคนเลยนะ ไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้เท่ากับเรื่องของการงานนะ ซึ่งแล้วก็หนึ่งในนั้นอ่ะก็คือตัวมิลินด้วย <laughs> มิลินโฟกัสหนักมากนะคะปีที่ผ่านๆมาก็คือเป็นโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินเนี่ยแล้วก็ไม่ได้โฟกัสในเรื่องของสุขภาพเลยสุขภาพนะคะ
โอ้โห ไม่ได้โฟกัสยังสวยขนาดนี้นะคะ
<laughs> สุขภาพในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการออกกำลังกายอย่างเดียวนะ
ไม่ได้หมายถึงความสวยนะทุกคนหมายถึงความแข็งแรงสุขภาพกายสุขภาพใจดี
ไม่ใช่ไม่ใช่ ถูกมันไม่ใช่เรื่องของการแบบว่าออกกำลังกายอย่างเดียวสุขภาพมันหมายรวมไปได้ถึง การเลือกทานอาหารการพักผ่อนให้เพียงพอมิลินจะ เป็นคนที่พักผ่อนน้อยมากอย่างเงี้ยแล้วก็สิ่งที่ตามมาคือ ภูมิตกแล้วมันก็ทำให้แพ้อยู่ตลอดเวลา
อะไรพุงอ๋อภูมิไม่ใช่พุงนะ
ไม่ใช่พุง
ภูมิคุ้มกัน
นะคะภูมิคุ้มกันในร่างกายเนี่ยนะคะพอเรานอนน้อยเราพักผ่อนน้อยอย่างเงี้ยภูมิในร่างกายตกแล้วมันก็ทำให้มิลินแพ้ทุกสิ่งอย่างแพ้แบบแพ้ฝุ่นละอองแพ้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเจอฝุ่นออกไปข้างนอกอย่างเมื่อวานเนี้ยก็กินยาแก้แพ้ถึง2 เม็ดเพราะว่าพาลูกสาวไปเล่นทรายแล้วเขาแบบเขาเล่นเด็กๆเขาแบบเล่นอะไรอะชิงช้าแล้วเขาก็เตะทรายขึ้นมาคือแบบยา2 เม็ดก็เอาไม่อยู่อย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่มิลินก็เลยทำให้ จะบอกว่าเรื่องสุขภาพเนี้ยคือ
สำคัญมาก
มันสำคัญมากบางคนนะคะต้องย้ายมันมาขึ้นไว้ที่ข้อหนึ่งเลย
ใช่
ขึ้นมาเป็นแบบว่าความสำคัญอันดับหนึ่งเลยนะคะในเรื่องของสุขภาพไม่มีความสำเร็จไหนนะคะที่จะอยู่ในร่างกายที่เจ็บป่วยได้เพราะว่าเวลาที่เราเจ็บป่วยเราแบบเราเหมือนเราหาเงินมาเพื่อเอาเงินไปให้หมอไง
ใช่
อันนี้มีความโชว์
อันนี้อาหารลูกนะคะอันนี้อาหารลูกเดี๋ยวลูกก็จะมาเล็ม
อยากให้ดูเหลือเกินครีมเนียนมากครีมแบบ
ครีม มันเนียนครีมมันเนียน
เนียนแบบคือตีครีมต้องคือตีครีมเนียนเบอร์นี้เลยนะทุกคน
ครีมที่ใช้ตัวนี้มันไม่ใช่วิปครีมนะถ้าเป็นเค้กแต่งงานเนี่ยยังไงก็ต้องเป็น
เนียนเวอร์
บัตเตอร์ครีม
นะอันนี้คือเนียนมากๆเลยนี่ไปด้วยแล้วกันเพราะว่าเราจะเข้าข้อที่3นี้มันเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะคะ
อะไรคนเราอ่ะปูมองว่าอย่างนี้ถึงจะมีเงินเยอะมากแต่จุดหนึ่งที่เราพยายามทำกันตลอดก็คือทำให้มันดีขึ้นกว่าทุกๆวันในสิ่งที่เราเป็นพัฒนาเหมือนพัฒนาขึ้นไปทีละวันอ่ะแต่สังเกตว่าคนที่เขารวยแล้วเขายังทำงานเพราะว่าอะไรเพราะเขาก็อยากดีขึ้นในทุกๆวันเนาะมีคุณค่าต่างๆโบตก
ไฮโซโบใหญ่ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าทักษะไหนนะที่รู้อยู่แล้วเราก็คือหมั่นอัปเดตพัฒนาขึ้นอย่างเงี้ยถามว่า เรารู้ไหมว่าเราต้องทำเค้กยังไงต้องปาดครีมยังไงขึ้นยังไงอย่างเงี้ย
รู้
คือเราก็รู้นะเราก็ทำเป็นนะแต่
แต่รู้ไหมว่าเมื่อก่อนเนี่ยทำเค้กแต่งงาน20 ปอนด์เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับปูบนโต๊ะเนี่ยจะแบบเลอะมากแบบทุกอย่างกองมาอยู่บนโต๊ะหมดเลยแต่ตอนนี้ไม่ใช่เพราะเรารู้แล้วว่ามัน step คือยังไง
อือหือ
เวลาเราก็สั้นลงกำไรที่จ่ายเวลาก็มากขึ้น
ใช่คือที่สำคัญนะคะต้นทุนอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของเวลานะแล้วก็ถ้าเกิดว่าอันไหนที่เราทำเป็นอยู่แล้วเราก็คือหมั่นอัปเดตแล้วก็พัฒนาให้มันดีขึ้นอย่างเค้กแต่งงานเมื่อกี้เนี้ยที่บอกว่าเมื่อก่อนทำใช้เวลานานกว่านี้ทุกวันนี้คือพอมันดีขึ้นมันพัฒนาขึ้นอ่ะมันก็ใช้เวลาน้อยลงอย่างนี้นะคะถ้าเกิดว่าทักษะไหนที่ใครมีอยู่แล้วก็อัปเดตพัฒนาให้มันดีขึ้นอีกไปได้นะส่วนใครที่ไม่มีทักษะไหนนะคะเราก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะซึ่งในยุคนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างง่ายในการที่จะศึกษาหรือเปล่านะ
ดีขึ้นทุกวัน ปูเคยพลาดนะสำหรับการตั้งเป้าหมายอ่ะเหมือนเราตั้งเป้าใหญ่ใช่ไหมแล้วเราก็จะโฟกัสกับเป้าที่ใหญ่แล้วกลายเป็นว่าเป้าเล็กๆที่เราสำเร็จในทุกวันอ่ะเราไม่ได้ยินดีกับมันเพราะเรามุ่งไปที่เป้าใหญ่แต่เอาจริงๆอ่ะเราควรจะยินดีกับทุกๆวันอย่างสมมุติวันนี้ปูปาดครีม20 ปอนด์ในเวลาที่จำกัดได้มากขึ้นปูก็สำเร็จแล้วนะหมายความว่าปูก็มีแบบจุดที่ยินดีกับความสำเร็จตัวเองได้แล้วอ่ะยินดีกับความสำเร็จก้าวเล็กๆไปในทุกๆวันแบบนี้
ก็คือต้องขอบคุณตัวเอง
ใช่
ขอบคุณตัวเองคือมันจะบอกว่ามันเป็นเชื้อเพลิงที่ทำให้เราอะไปถึงเป้าที่เราตั้งไว้ใหญ่ได้เพราะว่าถ้ามันไม่มีเชื้อเพลิงเติมทุกวันนะคะทุกคนเคยรู้จักคำว่าท้อไหมที่คนเขาพูดกันอะ
ไม่ใช่ลิงนะ
ท้อท้อ
<laughs> ไม่ใช่ลิงถือลูกท้อ
ไม่ใช่ลิงนะที่จะถือลูกท้ออะไรอย่างเงี้ยลูกท้อ
ไม่ใช่ลิงที่จะถือลูกท้อได้อย่างเดียวคนก็ถือได้นะจ๊ะ
สี่นะคะมิลลี่จะไปต่อในเรื่องข้อที่4ของการตั้งเป้านะคะก็คือเรื่องของครอบครัวแล้วก็ความสัมพันธ์อย่างเมื่อกี้ที่วิ่งไปวิ่งมานั่นก็คือมนุษย์ลูกซึ่งแบบว่าเอ๊ะเราจะต้องทำอย่างไรคือในชีวิตเราอ่ะ ครอบครัวความสัมพันธ์เรามีอะไรบ้างครอบครัวในแง่ของเป็นครอบครัวที่เราเกิดมาเนี่ยเรามีครอบครัวหมายถึงพ่อแม่และในครอบครัวที่เราไปมีใหม่ อันนี้กลายเป็นว่า
ครอบครัวเราแล้วครอบครัวเราครอบครัวเราแล้วครอบครัวเธอ
เนี่ยครอบครัวเราแล้วก็ครอบครัว
เออ
ต่างหากอีกอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นอะไรที่มันเพิ่มเติมเข้ามาในชีวิตเนาะคือเราใช้ชีวิตมาหลายปีมันก็มีทั้งเพิ่มมันก็มีทั้งลด กันนะคะข้อแรกก็คือการที่เราต้อง balance มันไปด้วยกันคือ balance ให้มันไปได้ทั้งเรื่องงานเรื่องของครอบครัวเรื่องของลูกนะหรือถ้า balance ไม่ได้ทำยังไง
blend ค่ะผสมเข้าไปเลย
B แรกไม่ได้นะ balance ไม่ได้นะก็คือไปให้เวลากับลูกไม่ได้เพราะว่าต้องทำงานงานไม่เสร็จสักทีอย่างเงี้ยนะคะก็ใช้ถ้า B แรกไม่ได้ B balance ไม่ได้นะคะ balance มันไม่ได้จัดสมดุลมันไม่ได้เลยก็ต้องไปข้อที่2ค่ะก็คือไป blend มันเลยนะคะ blend มันก็คือการที่ คลุกมันเข้าด้วยกันอะ
ใช่
อย่างเมื่อกี้นี้ก็จะเห็นว่าเด็กๆมาวิ่ง แถวๆนี้อย่างเราเนี่ยก็คือพยายามที่จะทำตัวเป็นเด็กเหลือเกินนะคะถึงแม้มันจะทำยากแล้วก็พยายามเหลือเกินนะก็คือที่จะทำให้เข้ากับเด็กๆได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างในแง่ของเรื่องของด้านครอบครัวความสัมพันธ์ที่เราสามารถ ตั้งเป้าไปพร้อมกันได้อะไม่ใช่ว่า เราค่อยมาทำเราค่อยมาโฟกัสทีหลังอย่างเงี้ยซึ่งมันอาจจะสายไปแล้วก็ได้นะทุกคน
อย่างของปูง่ายๆเลยคือถ้าสมมติอย่างลูกอ่ะต้องการพัฒนาด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กใช่ไหมแล้วปูทำงานเรื่องงานปั้นปูจะเอาลูกอ่ะมาปั้นกับปูแล้วก็ ปูได้งานเขาได้กล้ามเนื้อมัดเล็กแบบนี้ได้ไปพร้อมกันเลยทำด้วยกัน
หรือว่าถ้าเกิดว่าอ้าวถ้าไม่ใช่เรื่องลูกอะคะถ้าไม่ได้มีแต่ลูกอะชีวิตก็มีสาไหมชีวิตก็มีเพื่อนไหมชีวิตก็มีแบบว่า
ถ้ามีสา อย่างของปูปูทำไงรู้ไหมยกตัวอย่างนะสมมติปูเรียนอะไรเพิ่มเติมสมมติปูเรียนการตลาดปูก็จะไปชวนสามาเรียนการตลาดในเรื่องเดียวกันเราจะได้คุยกันรู้เรื่องคือก้อนใหญ่สุดเส้นผ่าศูนย์กลางของปูก้อนนี้มัน12แป๊บนึงนะ11
เบน
นิ้วชั้นล่างสุดคือ11 นิ้วนะแล้วก็ความสูงของปูอยู่ที่5 นิ้ว ใหญ่มากจ้ะแม่นี่นะเดี๋ยวปูจะเอาไปเข้าตู้เย็นให้มันเซ็ตตัวไว้ก่อน
โอเคนะคะข้อ5จะเป็นในเรื่องของสังคมแล้วก็การแบ่งปันนะคะซึ่งข้อนี้หลายคนอ่ะมันคืออะไรมันคือก็คือการช่วยเหลือสังคมนั่นเองนะการช่วยเหลือการแบ่งปันนะคะคือด้วยความที่ หลายคนอ่ะคิดว่าข้อนี้นะคะคือเราต้องประสบความสำเร็จแล้วคือเราต้องเหลือแล้วอ่ะเราถึงจะออกมาทำข้อนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่าเรายังไม่พร้อมเรายังไม่มีอย่างเงี้ยเราจะออกมาทำได้หรออย่างเงี้ยคือเราก็ต้องรอสำเร็จก่อนไหมคือทุกคนก็กลายเป็นกลับไปโฟกัสที่ในเรื่องของการงานการเงินอย่างนี้นะคือทุกคนไปให้ความสำคัญกับข้อแรกมากๆเลยนะคะสิ่งที่เราเจอมาสิ่งที่เรามีผลลัพธ์มาหรือสิ่งที่เราทำอยู่
งานและเงิน ใช่
เราสามารถนำมาแชร์นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆเอาไปใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะคือ
ใช่ คือ จริงๆแล้วอ่ะหลักๆเลยนะที่ปูทำที่ปูออกมาสอนแบบเนี้ยเพราะว่าปูมองว่าปูอ่ะเกิดมาจากเบเกอรี่ เบเกอรี่ทำให้ปูแบบเลี้ยงครอบครัวหรือทำอะไรได้ทุกอย่างอ่ะแล้วมันมีแบบหลายๆคนที่สนใจร้านเบเกอรี่แล้วมีความเป้าหมายเหมือนเราเราเลยออกมาแชร์แบบเนี้ยอันเนี้ยตอนแรกเราก็ไม่ได้แบบคิดถึงสังคมอะไรมากมายเราแค่คิดถึงตัวเรานี่แหละว่าเอ้ยเรามีอะไรแล้วเราอยากจะให้อะไรแบบนี้ แต่มันก็ไปตรงเป้าในเรื่องของการ
ข้อ5 คือการ balance ชีวิตอย่างนี้นะคือพอเราออกมาแชร์อย่างเงี้ยสิ่งที่ได้คืออะไรรู้ปะสิ่งที่ได้คือ
ข้อ5 ของเรา ใช่ ได้มากกว่าการให้อ่ะ
สิ่งที่ได้คือมองว่าเรามาให้แต่จริงๆแล้วอ่ะในการที่ให้อ่ะคือ ทุกอย่างอ่ะเวลาที่เราให้คุณค่าออกไปนะคะมันก็คือมันจะคืนกลับมานะคะทุกคนเหมือนกันอย่างเช่นเรามาให้ความรู้สิ่งที่เราได้ก็คือเราพัฒนาตัวเองมากขึ้นเราออกมาพูดอย่างเงี้ยเราก็ต้องพัฒนาหน้าตาไหม <laughs> เราจะออกมาแบบหน้าแบบ
น่าเหี้ย
หน้าแบบนึกออกไหมเราก็ต้องพัฒนาไปเรียนแต่งหน้ามานะจ๊ะทุกคนสองสี่พี่น้องเนี้ยคือก็ต้องไปเรียนคือไปพัฒนาในเรื่องของ เราก็ได้การพัฒนาเพิ่มขึ้น
เมื่อก่อนเราก็ไม่ได้แบบนี้เมื่อก่อนปูก็แบบว่าหย่ำโซมถ้าใครไปดูคลิปปูเก่าๆอ่ะเราก็ออกมาโดยคือเราจุดไหนก็จุดนั้นไงออกมาก่อนออกมาทำก่อนแต่ว่าพอผ่านไปเรื่อยๆก็อย่างเหมือนการทำเค้กอ่ะเราก็พัฒนาขึ้นไปทีละ step ทีละ step ตอนนี้ยังไม่ได้สวยที่สุดนะแต่ต่อไปต้องสวยกว่านี้
เลยนะคะข้อสุดท้ายในเรื่องของ อารมณ์และจิตวิญญาณบางคนแยกเรื่องเป็นด้านอารมณ์พูดง่ายๆก็คือเรียกว่าด้านเรื่องของอารมณ์เรื่องของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยศึกษาในเรื่องของ
เรื่องตัวเองอ่ะ
คือด้านจิตวิญญาณมันคืออะไรอ่ะมันคือ พูดง่ายๆมันคือเรื่องภายใน
อืม
เรื่องภายในเรื่องจิตใจเป็นเรื่องของ mind อะค่ะ mind ที่เขาบอกว่าให้มี mindset ที่ถูกต้อง mindset ที่ดีเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าการที่เราอ่ะมี mindset ที่ดีอ่ะมีความคิดที่ถูกต้องอย่างเงี้ยมีจิตใจที่แข็งแรงอย่างเงี้ยมันจะทำให้การทำงานของเราอ่ะมันไปได้เร็วมากเลยนะพูดอย่างนี้นะคะเรื่องของจิตวิญญาณบางคนมองว่ามันเป็นเรื่องของผีสางปะ
มันจริงๆมันไม่ใช่แค่งานที่จะไปเร็วนะทุกด้านที่เหลือ5ข้อที่เราพูดไปเนี่ยถ้าเกิดข้อที่6ไม่ได้
ข้อนี้เข้าใจคือมันไปได้เลยยกตัวอย่างนะคะว่าเรื่องของจิตวิญญาณไม่ใช่เรื่องผีสางอะไรอย่างนี้นะไม่ใช่นะคือจิตวิญญาณก็คือ
จิตวิญญาณในภาษาก็คือโซ
เขาเรียก spiritual อะspiritual
นั่นแหละ
อะไรอย่างเงี้ยคือก็คือเป็นเรื่องของจิตใจภายในเลยนะคือภายในในที่นี้ก็ไม่ใช่หมายถึงว่ามดลูกรังไข่อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะภายในสูติอย่างเงี้ยไม่ใช่ก็คือเป็นเรื่องของจิตใจแบบล้วนๆเลยนะคะคืออย่างเช่นเวลาที่เขาพูดถึงในเรื่องของความสุขคือหลายคนมองว่าความ คือหลายคนไปโฟกัสกับความสำเร็จซึ่งจริงๆแล้วต้องมองว่าความสำเร็จเนี้ยคือจะเกิดขึ้นอ่ะเพราะอะไรคนอยากได้ความสำเร็จก็เพราะว่าอยากที่จะมีความสุขแต่พอเรื่องนี้นะคะคือเราสามารถ มีความสุขได้ตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่สำเร็จได้เลยใช่ค่ะความสุขอยู่ที่ใจก็คือเขาถึงได้บอกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเคยได้ยินคำนี้ไหม
ใช่ ที่ หลายคนเชื่อไหมว่าตอนแรกอ่ะปูอ่ะคือสมัยตอนเด็กๆอ่ะที่แบบว่าเรายังแบบว่าเราเคยเข้าวัดเราเคยเห็นป้ายที่วัดเขาเขียนสัจธรรมปรัชญาอะไรต่างๆอ่ะ
เราเข้าไม่ถึง
เราเข้าใจว่าเป็นเรื่องของคนแก่เราเข้าใจว่าเป็นเรื่องของรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่ต้องเข้าวัดแต่จริงๆอ่ะมันไม่ใช่มันเป็นการที่แบบเราสามารถใช้กับชีวิตเราเลยได้ณตอนนี้ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่เราใช้ได้เลยถ้าเราแบบเข้าใจมันอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นเราไม่เข้าใจไง
ของคนที่มีปัญหา ใช่คือทำที่เราทำไว้แล้วในอดีต
มันนั่นหมายความว่าอะไรถ้าอนาคตอยากได้อะไรอ่ะณวันนี้คุณทำอะไรอยู่
ถูก ใช่
อ่า
ถ้าพูดอย่างเงี้ยพอเข้าใจไหมในเรื่องของจิตวิญญาณมันจะเป็นเรื่องประมาณนี้นะคะซึ่งข้อ6เนี้ยถ้าเกิดว่าใครยกระดับจิตวิญญาณขึ้นมาได้นั่นแปลว่า5ข้อเนี่ยมันสามารถ ก้าวกระโดดได้เลย
อืม
ก็เลยว่าวันนี้เราก็เลยณวันนี้วันที่เราเข้าใจทั้ง6ด้านแล้วนะคะคือเรามีความรู้มากขึ้นเราก็เลยกล้าที่จะเอามาแบ่งปัน
อืม
ก็คือเหมือนกับว่าถามว่ามันมีผิดมีถูกไหมคือการตั้งเป้าจะเป็นต้อง6ข้อตามเราไหมไม่จำเป็นนะคะไม่จำเป็นนี่ก็คือเป็นสิ่งที่เราก็ไปคือไม่ใช่เรื่องใหม่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราตั้งมันเป็นเรื่องที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วทุกๆอย่างนะคะที่ทุกคนเจอคุณต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่มันผ่านมาหมดแล้วไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรมันมีคนที่ผ่านมาแล้วทั้งหมด
ไม่จำเป็นนะ
ไลฟ์หน้าวันอังคารนะคะเป็นเกี่ยวกับเรื่องไอเดียในการทำ
นี่
product ให้แตกต่าง
อ่า
เดียก็ไปแล้วนะคะทุกคน
วันเด็กที่แบบว่าเข้มข้นกว่าเดิม
มินนี่ ไม่ใช่มิกกี้
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ